เป็นแม่ค้าเหรอ เป็นแค่แม่ค้าเองเหรอ ขายอะไรอะตลอดชีวิตเลยทำงานอะไรคะอ๋อหนูขายของค่ะอ๋อโอเคถามคนอื่นต่อ มันไม่เท่ มันไม่สวย มันไม่หรูหรา มันดูแบบ ดูจะพัฒนาไม่ได้ มันดูแบบเป็นอาชีพที่คนแม่งมองข้ามอะไม่มีคุณค่าไม่เห็นค่าเลยอะหนูแม่งภูมิใจกับการเป็นแม่ค้าของหนูมากแล้วหนูอยากจะให้แม่ค้าทุกคนภูมิใจเอาไว้เลยว่ามึงไม่ได้เป็นแค่แม่ค้าหรอ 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 เป็นแค่แม่ค้าเองเหรอ ขายอะไรอะตลอดชีวิตเลยทำงานอะไรคะอ๋อหนูขายของค่ะอ๋อโอเคถามคนอื่นต่อ มันไม่เท่ มันไม่สวยมันไม่หรูหรา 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 มันดูแบบ ดูจะพัฒนาไม่ได้ มันดูแบบเป็นอาชีพที่คนแม่งมองข้ามอะไม่มีคุณค่าไม่เห็นค่าเลยอะหนูแม่งภูมิใจกับการเป็นแม่ค้าของหนูมากแล้วหนูอยากจะให้แม่ค้าทุกคนภูมิใจเอาไว้เลยว่ามึงไม่ได้เป็น เป็นแม่ค้าหรอ เป็นแค่แม่ค้าเองเหรอ ขายอะไรอะตลอดชีวิตเลย ทำงานอะไรคะอ๋อหนูขายของค่ะอ๋อโอเคถามคนอื่นต่อ มันไม่เท่ มันไม่สวยมันไม่หรูหรา มันดูแบบ ดูจะพัฒนาไม่ได้ มันดูแบบเป็นอาชีพที่คนแม่งมองข้ามอะไม่มีคุณค่าไม่เห็นค่าเลยอะ หนูแม่งภูมิใจกับการเป็นแม่ค้าของหนูมากแล้วหนูอยากจะให้แม่ค้าทุกคนภูมิใจเอาไว้เลยว่ามึงไม่ได้เป็นแค่แม่ค้าหรอ เป็นแค่แม่ค้าเองเหรอ ขายอะไรอะตลอดชีวิตเลย ทำงานอะไรคะอ๋อหนูขายของค่ะอ๋อโอเคถามคนอื่นต่อ มันไม่เท่ มันไม่สวยมันไม่หรูหรา มันดูแบบ ดูจะพัฒนาไม่ได้ มันดูแบบเป็นอาชีพที่คนแม่งมองข้ามอะไม่มีคุณค่าไม่เห็นค่าเลยอะ หนูแม่งภูมิใจกับการเป็นแม่ค้าของหนูมากแล้วหนูอยากจะให้แม่ค้าทุกคนภูมิใจเอาไว้เลยว่ามึงไม่ได้เป็นแค่แม่ค้าหรอ เป็นแค่แม่ค้าเองเหรอ ขายอะไรอะตลอดชีวิตเลย ทำงานอะไรคะอ๋อหนูขายของค่ะอ๋อโอเคถามคนอื่นต่อ มันไม่เท่ มันไม่สวยมันไม่หรูหรา มันดูแบบ ดูจะพัฒนาไม่ได้ มันดูแบบเป็นอาชีพที่คนแม่งมองข้ามอะไม่มีคุณค่าไม่เห็นค่าเลยอะ หนูแม่งภูมิใจกับการเป็นแม่ค้าของหนูมากแล้วหนูอยากจะให้แม่ค้าทุกคนภูมิใจเอาไว้เลยว่ามึงไม่ได้เป็นแค่แม่ค้าหรอ เป็นแค่แม่ค้าเองเหรอ ขายอะไรอะตลอดชีวิตเลยทำงานอะไรคะอ๋อหนูขายของค่ะอ๋อโอเคถามคนอื่นต่อ มันไม่เท่ มันไม่สวย มันไม่หรูหรา มันดูแบบ ดูจะพัฒนาไม่ได้ มันดูแบบเป็นอาชีพที่คนแม่งมองข้ามอะไม่มีคุณค่าไม่เห็นค่าเลยอะหนูแม่งภูมิใจกับการเป็นแม่ค้าของหนูมากแล้วหนูอยากจะให้แม่ค้าทุกคนภูมิใจเอาไว้เลยว่ามึงไม่ได้เป็นแค่แม่ค้าหรอ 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 เป็นแค่แม่ค้าเองเหรอ ขายอะไรอะตลอดชีวิตเลยทำงานอะไรคะอ๋อหนูขายของค่ะอ๋อโอเคถามคนอื่นต่อ มันไม่เท่ มันไม่สวย มันไม่หรูหรา มันดูแบบ ดูจะพัฒนาไม่ได้ มันดูแบบเป็นอาชีพที่คนแม่งมองข้ามอะไม่มีคุณค่าไม่เห็นค่าเลยอะหนูแม่งภูมิใจกับการเป็นแม่ค้าของหนูมากแล้วหนูอยากจะให้แม่ค้าทุกคนภูมิใจเอาไว้เลยว่ามึงไม่ได้เป็น